ไม่เอาค่ะวันนี้หนูมาแบบเซอร์
เราเซอร์แต่ปากเราเดินได้นะ
เอาตามคำขอนะคะ แล้วมันจะมองเห็นไหมล่ะตาย
พี่ก็อยู่ข้างหน้าไง
อ๋อ เออเอออะอยู่ข้างหน้าก็ได้
แคปไว้นะคะ
ว้าย
ผู้จัดการไปด้วยไหม
ซาวมันจะมีหัวนิดนึงนะ มีหัว เพราะว่าเราเราตัดแบบว่าเราจะเอาไปไปโชว์ โอ้ย แต่ว่าชุดเราอ่ะ มันไม่เหมือนใน เอ็ม วี นะคะ
อย่าใส่เยอะมันจะละลายทิ้ง เซเว่นแล้วนะ
<laughs> พร้อมไหม พร้อมไหมคุณต่าย
อ่ะมา
เราว่างอันอันนี้เด้ออ่ะพี่พี่ยับให้ก็ได้ จะได้ยับมาทางนี้ พูดได้ไหมวะ เรานี่แหละจะตก <laughs> อ่ะ ได้ยินวะเนี่ย
เอาว่าความถูกบ่พี่เต้นตั้งแต่หล่นได้บ่
ฮะ
ถูกชีวิตตะแหลกได้บ่
มันก็จะเป็นแบบนี้
<laughs> ท่อนฮุกเป็นวะ
เอาสาวหกว่ะ
อ่ะไปพี่เต้นคนเดียวเลยจ้าอย่าเข้าคนหนูตาม
เอาพี่ก็เต้นไปเลยให้แต่มันโยกนั่นแหละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ก๊อปก๊อป
พึ่ม คำว่าหักส่งไปให้อ้ายฝากข้อความไว้มาหลายวันก่อนบ่ตอบกลับมาหัวใจหำหอนบ่กินบ่นอนย้อนทายแชทอายเอาแล้วเด้หัวใจคือมันสิเซเป็นแปลกๆแล้วเด้ไล่กลุ่มแดงมาตั้งหลายบ่คุยเรื่องงานมีแต่ให้กำลังใจทุกคนพิมพ์ไว้ ว่าสู้เด้อคน เก่ง ภรรยาอายเพิ่นตอบกลับมาสามีเอื่อยเด้อลาน้ำตาไหลยาวหลักฐานชัดเจนทุกอย่างที่แชทบ่มีสิทธิ์อ้างโทษฐานบ่อะไรกลุ่มหากแฟนเขาได้เขียนน้ำใต้ศอกเลยผูกบล็อกยันบอกฮักผิดลายถ้าตั้งโดนผิดหวัง ที่ลายข้อความบาดใจกลายเป็นว่าติดตัวหากแฟนเขาก็ยอมมาตลอดบอกคิดทอดกอดกันแค่ไหนใจเด้อขอความสุขใจ ลาก่อนออนไลน์ แฟนอายอยู่ในกลุ่มบอกว่าหากไอ้เขาไปไหนกลุ่มไลน์ฝ่าบอกไลน์ว่าทันได้เช็คมือลั่นแฟนอายเห็นงานเข้าสองเราจบกันเป็นโทษฐานน้องบ่ได้อ่านลา กลุ่ม
ละอ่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 ะ
ข้างหลังไหมคือพิวแท้ <laughs> เอาใครเต้นไล่เต้นได้ด้วยกันแล้ว
เออ
เอาแล้วเด้หัวใจขึ้นมันสิเซเป็นแปลกๆแล้วเด้ไล่กลุ่มเด้งมาตั้งหลายบอกคุยเรื่องงานมีแต่ให้กำลังใจทุกคนพิมพ์ไว้ ว่าสู้เด้อคนเก่งภรรยาอายเพิ่นตอบกลับมาสามีเอื้อยเด้อลาน้ำตาไหลยาวหลักฐานชัดเจนทุกอย่างที่แชทบ่มีสิทธิ์อ้างโทษฐานบ่อะไรกลุ่มหากแฟนเขาได้กินน้ำใต้ศอกเลยถูกปลอกยันบอกคักผิดเลยถ้าตั้งโดนคิดว่างานได้หลายข้อความบาดใจกลายเป็นบาปติดตัวหากแฟนเขาก็ยอมมาตลอดบอกคิดทอดกอดกันแค่ไหนใจเกมแล้วเด้อขอความสุดท้ายลาก่อนออนไลน์ แฟนอายอยู่ในกลุ่มบอกว่าหักไอ้เขาไปในกลุ่มไลน์เปล่าบอกไลน์ว่าทันได้เช็คมือลั่นแฟนอายเห็นงานเขาสองเราจบกันเป็นโทษฐานน้องบ่ได้อ่านลา กลุ่ม
มืออื่นมืออื่นบินหกโมง
ฮะฮะ
นั่งวางไอ้สดเปิดเอ็มวีเพลงใหม่ ไปสองอาทิตย์ไปสองอาทิตย์
เย้ ขอบคุณแดนเซอร์กิติมาศักดิ์เรา
เหนื่อยเนาะ
เป็นไงหอบเลยเหรอ
มันบ่หอดบ่
เฮ้อ โอ้
เอามาใช้ที่หนักสูง
เป็นไงบ้างคะ
มันหาคิวมันก็สิให้ไปเดินทาง